ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องขั้นตอนการดูแล ดอกของต้นทุเรียนนะครับ ทุเรียน ที่เห็นอยู่ในภาพนะครับที่กล้องจับอยู่ มันจะมีทั้งช่วง เขาเรียกว่าช่วงมะเขือพวง นะครับแล้วก็มีช่วง ดอกขาวนะครับมีช่วงดอกบานแล้วก็มีทั้ง หางแย้เราจะพูดถึงมะเขือ ช่วงนี้การดูแล ถ้าเป็นเกษตรกรท่านอื่นหรือสวนอื่นเนี่ย ก็จะดูแลในลักษณะที่เรียกว่าใช้ปุ๋ยสูตรนั้นสูตรนี้ซึ่งอาจจะมีคำแนะนำจากหลายๆท่านมาแต่สวนนี้นะครับ ผู้ดูแลสวนนะครับ เขาใช้เพียง RD2551 อย่างเดียวนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเชิญ ผู้ดูแลสวนเพื่อที่จะมาให้คำแนะนำเป็นความรู้เกี่ยวกับเกษตรกรนะครับว่า ใช้ RD251 ตลอดจริงไหมและได้ผลผลิตอย่างนี้จริงไหมนะครับแล้วมันมีการประหยัดและการลดต้นทุนยังไงในการใช้ RD251 ในการดูแลขั้นตอนของดอกนะครับ ขอเชิญคุณน้องแมวอีกครับในการที่เราจะมาขอคำแนะนำนะครับให้กับเกษตรกรซึ่งทีมงานเราเนี่ยสร้างองค์ความรู้เอาไว้แล้วแต่อยากให้เป็นคำจากเกษตรกรที่มาชี้แจงหรือมาพูดให้ฟังด้วยเกษตรกรด้วยกันหรือว่าเจ้าของสวนด้วยกันจะดีกว่าครับก็คุณแมวครับเมื่อกี้ผมได้เกริ่นไปสักครู่แล้วว่าขั้นตอนการดูแลดอกเนี่ยผมก็รู้ว่าคุณแมวเนี่ยดูแลตั้งแต่ต้นด้วย
ค่ะ
RD251 อยู่แล้วแต่วันนี้เองที่
ค่ะค่ะ
เรามาถ่ายทำตรงนี้เรามาในขั้นตอนของ มันจะมีมะเขือพวงและที่เห็นอยู่นะครับแล้วก็มีดอกขาวดอกบานใช่ไหมครับแล้วก็หางแย้อยากให้คุณแมวพูดถึงขั้นตอนดูแลช่วงมะเขือพวงทำยังไงบ้างดูแลยังไงใช้อะไรทำ
จริงๆ ทำเหรอทำยังไงเราก็เป็นทำธรรมชาติอะ
ครับ
เราก็ปกติเราก็ฉีด RD เนี่ย ค่ะ
ซึ่งส่วนคนอื่นเขาจะมีปัญหานะเขาไม่ได้ง่ายอย่างนี้เท่าที่ผมไปคุยนะจะเกิดปัญหาไรแดงบ้างเกิดปัญหาต่างๆนานาที่มีหนอนบ้างอะไรบ้างซึ่งเขาต้องไปลงทุนในการซื้อเคมีมาจัดการไม่ว่าจะเป็นยาฆ่า
ช่วย นี่
หรือยาจำกัดหรือแม้กระทั่งต้องซื้อยามาบำรุงอะไรแต่คุณน้องแมวใช้ RD251 เพียงอย่างเดียว
ค่ะใช่ใช่
โอ้สุดยอดนี่นะครับคืออยากจะเห็นว่า RD251 เนี่ย ไม่ใช่สารที่มี มลภาวะที่เป็นพิษนะครับแต่เป็นสารที่เสริมให้ต้นไม้แข็งแรงเปรียบเสมือนตัวเรานะครับถ้ามีภูมิต้านทานที่ดีเนี่ยมันก็ต้านทานโรคได้โดยอัตโนมัติคุณแมวก็เลยบอกว่าการดูแลทุเรียนของคุณแมวเป็นเรื่องง่ายไปเลยนะครับจริงๆสวนอื่นเขาประสบปัญหาแต่คุณแมวบอกโอ้ก็ดูแลแบบนี้
ค่ะ ก็ต้องลองมาใช้ดู
นี่ครับ ครับผม
ค่ะลองมาใช้ดู
ก็ใช้ธรรมดาปกติ
ค่ะ
ด้วยสัดส่วนอัตราส่วนที่
อันนี้ปกติใส่ถัง200ลิตรค่ะ
แล้วก็ใช้ RD อยู่
50 ซีซี
50 ซีซีก็เท่ากับ
ค่ะ
ข้างฉลากคือ5ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรคือสัดส่วนเดียวกันถูกไหมครับ
อะฮะ
ก็คือง่ายเลย
ค่ะ
ได้ผลผลิตแบบที่ได้กันเป็นหลักล้านล้านนี่นะ
ค่ะ
ไม่ต้องยุ่งยากไม่ต้องปวดหัวไม่ต้องมาเจอกับปัญหาต่างๆเลย
ค่ะ
พอขั้นตอนการดูแลเรื่องไอ้ช่วงเป็น มะเขือพวงเนี่ย
มะเขือพวง
ใช้เวลาดูแลประมาณ ระยะเวลากี่วัน
จริงๆประมาณสักประมาณ7-10วันน่ะค่ะ
ก็คือไม่เกินนี้ถูกไหมครับ
ค่ะค่ะ
หลังจากนั้นเขาพัฒนาเป็
ค่ะ
น ดอกขาว
ดอก ดอกเขาเริ่มจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ดอกที่มันจะออกพอมันจะบานนะดอกมันจะออกเหลืองๆอา
ดอกขาวก่อนเป็นดอกขาวก่อน
อาหางแย้หางแย้ขาว
ดอกขาวดูแล แล้ว
หางแย้ขาวเขาเรียก
หางแย้ขาวนะครับหรือเขาจะเรียกว่าดอกขาวก็ได้ละนะช่วงนี้ใช้เวลาดูแลกี่วัน
ก็เป็นหางแย้ อา ก็อยู่ที่ประมาณ10-15วันประมาณนั้นน่ะค่ะ
ก็ใช้ RD251 ดูปกติเลย
ค่ะๆ ใช้ปกติเพราะปกติเราก็ใช้ประมาณ
ง่ายมาก โอ้ ครับ
ไม่เกิน10วันน่ะเราก็จะใช้ RD อะค่ะ
ครับ
ค่ะ
และพอช่วงดอกขาวข้ามไปถึง
หางแย้ไหม้
หางแย้ไหม กี่วัน
จริงๆมันก็ไล่ๆแบบประมาณนั้นน่ะนะ
ประมาณนั้นอาจจะใช้เวลาไม่ต่างกัน
ค่ะ
แล้วก็จากหางแย้ปุ๊บ ก็จะข้ามไปถึงการให้ผลแล้ว
ก็จะเป็น ค่ะเป็นไข่นกกระทา
เดี๋ยวช่วงให้ผลเดี๋ยวเราจะทำอีกคลิปหนึ่งแต่วันนี้จะให้คุณแมวได้มาให้องค์ความรู้ร่วมกันกับทีมงานของ
อะฮะ ค่ะ
DrGon ว่า RD2551 เพียงตัวเดียวยืนยันกับพี่น้องทางช่องDrGon ได้ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็คือเป็นสารที่ ไม่ได้มีมลภาวะเคยพ่นแล้วมีปัญหากับสุขภาพไหม
อ๋อไม่ๆเพราะว่า
มีปัญหากับข้างเคียงไหม
ไม่มีกลิ่น ไม่มีกลิ่นเลยอันนี้ไม่มีกลิ่นไม่มี
ครับก็นี่เป็นการยืนยันได้เพราะว่า
ไม่มีอันตราย
บอกว่ามี